เจตนามึงคือกลั่นแกล้งเขาแบบโดยตั้งใจ เพราะที่มึงฟ้องไปเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มึงบอกว่าเนี่ยผิด พ.ร.บ.คอมโน่นนี่นั่น ผิด พ.ร.บ.คอมอีหยัง มันไม่ได้ผิด พ.ร.บ.คอม แล้วบางคอมเมนต์น่ะ เป็นคอมเมนต์ที่มันไม่ได้หมิ่นอีก มึงไปยัดข้อหาหมิ่นประมาทให้เขา นี่คือมึงตั้งใจ ตั้งใจในการยัดข้อหาให้เขา ศาลเขามองเจตนา ที่มึงทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือมันผิดอยู่แล้ว แล้วที่มันผิดไปยิ่งกว่านั้นคืออะไร คือไอ้เบาหวานเอาชื่อตัวเองไปแจ้งความ เอาชื่อเจ้าของแจ้งความ ทั้งๆ ที่มันไม่ใช่เรื่องของมึงเลย มึงไม่มีหนังสือรับมอบอำนาจแบบถูกต้องตามกฎหมาย มึงบ่มี มึงรวมหัวกันกับตำรวจ ยัดข้อหาให้คนบริสุทธิ์ โทรไปคุกคาม พูดจาหว่านล้อมให้เขาน่ะจ่ายเงินและเข้าใจผิดว่าเขาคือผู้ต้องหา เขาคือคนที่กระทำผิด ทั้งๆ ที่มันไม่ใช่แบบนั้นเลย มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เจตนามันค่อนข้างชัดเจน เจตนาค่อนข้างชัดเจนว่า คุณน่ะตั้งใจยัดคดี แล้วให้ผู้เสียหายน่ะ มาจบที่ สน. ก็คือมาจ่ายเงิน กับมึงจ่ายแล้วจบ จ่ายจบ จ่ายจบ จังซี้ ถ้าใครไม่จ่าย แล้วสู้คดีต่อ ฉันว่าพวกเนี้ยมันถอนฟ้องหมด มันถอนฟ้องหมด มันถอน เพราะมันรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเรื่องไปถึงอัยการ อัยการตรวจสำนวน ยังไงก็ผิด ยังไงก็ผิด มันเองจะโดนดำเนินคดี ทั้งตำรวจ ทั้งเบาหวาน ถูกดำเนินคดี เพราะฉะนั้นมันไม่ให้คดีของมันอะไปถึงชั้นอัยการหรอก เชื่อฉันนี่ มันไม่เอาคดีของมันไปให้อัยการดูหรอก เพราะทุกอย่างที่ทำมาก็คือผิดหมดเลย เจ้าของผู้เสียหายต้องเป็นคนไปแจ้งความด้วยตัวเอง หรือว่ามอบอำนาจให้ใครสักคนไปแจ้งความ แต่นี่คุณไม่มีหนังสือมอบอำนาจ แล้วคุณยังใช้ชื่อตัวเอง ไอ้เบาหวานน่ะเนาะ มึงใช้ชื่อตัวเองไปแจ้งความอีก แล้วมึงไม่ใช่เจ้าทุกข์ ก็พูดแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจนะ คือมึงไม่มีอำนาจในการไปแจ้งความเรื่องคนอื่น แล้วมึงไปแจ้งความเรื่องคนอื่น แล้วตำรวจรับ ก็แสดงว่าตำรวจร่วมมือ มันก็แค่นั้นแหละ เออ แล้วที่อีแก่ปากหมามันเอาไปพูดให้ FC โง่ๆ ฟังน่ะ ก็คือยังโง่ ยังไงก็ยังโง่อยู่งั้น มานั่งบอกว่า เฮ้ย เนี่ย เอาคนที่ไปแจ้งความอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหายก็ได้ ก็ถูกไง แต่มึงไม่มีใบมอบอำนาจแบบถูกต้องตามกฎหมาย แล้วมึงเสือกไปแจ้ง แล้วมันเข้าใจยากตรงไหน พวกนี้มันเข้าใจยากเลยฉันว่า ความผิดมันก็เห็นชัดๆ อยู่แล้วว่ามึงไม่มีอำนาจในการแจ้งความ มึงเอาชื่อมึงไปแจ้งความ มึงไม่มีใบมอบอำนาจ แล้วมึงไปทำเนี่ย คือมึงตั้งใจที่จะกลั่นแกล้งเขา ยัดข้อหาให้เขา ให้การเท็จน่ะ ใช่ มันก็ให้การ มันแจ้งความเท็จ ให้การเท็จ ทุกอย่างแม่งเท็จหมด ทนายก็ไม่ได้เป็น บ่ได้เป็นฮอดทนาย โอ้ย จะแม่น เรื่องที่ดินใช้ทนายคนนี้ไหม สิมาใส่จังไหน บ่ได้เป็นทนาย ก็มันไม่ได้เป็นทนาย มันว่าความไม่ได้ แต่มันรู้เรื่องกฎหมาย แล้วไอ้เนี่ยมันใช้กฎหมายกลั่นแกล้งผู้อื่น กูบอกเลย มึงเรียนจบมา มึงไม่ได้เป็นทนายแน่นอน มึงจะไปอยู่ในคุกก่อนที่มึงจะได้เป็นทนายอีก โอ้ แล้วมาทำแบบเย้ยหยันฉันว่าอีเลดี้มันช่วยอะไรได้ กูช่วยได้ มึงคอยดู กูช่วยได้จ้า แต่ผู้เสียหายต้องทักกู แล้วต้องทำตามที่กูบอกด้วย ถ้าไม่ทำตามที่กูบอกก็ตัวใครตัวมัน ก็เอาเงินไปให้เขาล่ะ ก็นั่นแล่นหาเงินไปโลด บอกบ่เชื่อก็ได้ แบบนี้สมรู้ร่วมคิดไหม ผอ. ก็สมรู้ร่วมคิดแน่นอนค่ะ ถ้าคุณจะบอกว่าไม่สมรู้ร่วมคิด คุณต้องแจ้งความนะ คุณต้องแจ้งความคนที่เอาชื่อคุณน่ะ ไปทำเรื่องเสียหาย แต่นี่คุณไม่แจ้งความ คุณเพิกเฉย แสดงว่าคุณรู้กัน คุณร่วมมือกัน แล้วตำรวจต้องไปสืบเส้นทางการเงินด้วยว่าจ่ายเงินปั๊บเงินไปหาใคร เงินไปหาไผ เงินอยู่กับบักเบาหวานผู้เดียว หรือเงินมันแตกไปทางไหนบ้าง ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ คือมันบ่ได้ยากเลยสมการนี่นะ สมการนี้ไม่ได้ยากเลย คือแบบว่า มึงได้เงิน เงินไปไหน คนที่เขาเอาชื่อมึงไปหากินแบบผิดกฎหมายแบบนี้อ่ะ ทำไมคุณไม่แจ้งความเขา ทำไมคุณยังนั่งอยู่เฉยๆ คนเฮา แม่นบ่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับจูบ จุ๊บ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 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลงจากบอสมาดู ผอ. ต่อ ขอบคุณค่ะแม่จ๋า นี่แหละคือมันคือเรื่องน่าสงสัยว่า สมมุติเราอ่ะ ใครเอาชื่อเราไปทำไม่ดีไม่ร้าย ไปแจ้งความโน่นนี่นั่น เราต้องไปแจ้งความปกป้องตัวเองนะคะ เฮาต้องไปแจ้งความอยู่ สน. สน. ใกล้บ้านว่าเนี่ย บุคคลนี้เอาชื่อฉันไปแจ้งความคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต คุณต้องดำเนินคดีกับคนคนนั้นนะ แต่นี่มึงเงียบเฉย มึงปล่อยให้มันเป็นไป ก็แสดงว่ามึงร่วมกระบวนการไง แม่นบ่ล่ะ เอฟซีเจ้าคัก ผอ. มาจากเฟซ ขอบคุณค่ะ แต่ทำไมนางเงียบ ก็นั่นไง ก็มันร่วมขบวนการไง ไม่งั้นน่ะมึงวิ่งไปแจ้งความแล้ว คนธรรมดาเขาแจ้งความกันแล้วจ้า ก็เพราะมันรู้กันไง แล้วผลที่ได้คืออะไร เดี๋ยวมึงก็สิโดนข้อหาร่วมกันตบทรัพย์ กรรโชกทรัพย์ แจ้งความเท็จ มึงสิโดนเบิดได้นั่น แล้วโทษนี่ โอ้ย โทษเยอะมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ โอ้ย ตาย ตาย นางเงียบหรือนางมั่นแม่ สองอย่างเลย ถ้านางผิดนางจะเงียบ สังเกตดู แม่ ฉันบอกเลย ถ้าอันใดมันเป็นความจริงมันสิเงียบอีนี่ มันสิเงียบ เพิ่งเคยเห็นในไลฟ์เลดี้งามแท้ โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ มันเป็นฟิลเตอร์เท่านั้นแหละ ตัวจริงอุบาทว์มาก <laughs> สวัสดีจ้า ผอ. สวย สวัสดีค่ะ ก็นั่นแหละแม่ คืออันเนี้ยมันเป็นสมการง่ายๆ เลย และไอ้ติ่งแตดมันน่ะ ไอ้ติ่งแตดมัน พวกมึงเอาแบบ โอ้ยเนี่ย ตกลงจ่ายเท่านั้นเท่านี้ โน่นนี่นั่น เอามึงบ้าเหรอ มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความ มึงจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จ แล้วมึงจะให้กูไปทำอะไร แม่นบ่ สิไปเฮ็ดหยัง บอกก่อน คนที่เขาเนี่ย ตอนนี้คนที่เขารู้ตัว คนที่เขารู้ตัว เขาก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ ฉันก็ประกาศป่าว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 อยู่ ประกาศซุมื้อ เรื่องนี้ แต่เชื่อไหม ก็ยังมีคนที่ไม่เชื่อคำพูดฉัน ก็ยังมีคนคิดว่าฉันช่วยอะไรไม่ได้ เลือกที่จะไม่ติดต่อมา เลือกที่จะหาเงินไปให้เขา แล่นเอาเงินไปให้เขา โอ้ย จะแม่น ฉันเสียสละเวลา ฉันเสียสละเนี่ย ฉันจะเสียสละเงินฉันที่จะช่วยพวกคุณเนี่ย พวกคุณเลือกที่สิบ่มา คนที่มาก็คือเขาเต็มร้อย คนที่มาคือเขาเต็มร้อย เขาบ่ได้อิหยังหลายเลย คนที่มานั่นแหม คืออย่างแรก เขาไม่ได้เสียเงินเยอะ เขาบ่ได้เสียเงินหลาย ฉันก็บอกไปเลยว่า เดี๋ยวเรื่องนี้ เราจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ทุกคนตามแผนนี้ ตามแผนนี้เลย บ่ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ นักข่าวไม่เล่นเรื่องนี้เลย เขายังอาจจะรอดูความชัดเจนอยู่มั้งแม่ เขาน่าจะรอดูความชัดเจนนะคะ ใครไม่มาก็ปล่อยไปตามกรรมค่ะ ปล่อยจ้า ปล่อยจ้า ฉันบอกได้อย่างเดียวว่า อันสิซอยจังซี่ก็บ่มาเนาะ แทนที่คุณจะมาเสียเงิน 5,000 ค่าทนาย คุณกับหนูนไปเสียเป็นหมื่นเป็นแสนให้อันบักเบาหวาน ซัวบ่ แม่นบ่ นี่ฉัน คนมาร่วมโตกัน ออกกันคนละ 5,000 5,000 เนี่ย เสียแค่เนี้ย เจ้าบ่เอา เจ้าบ่เอาติ ขาดเหลือเท่าไหร่ฉันจ่ายให้ ขาดเหลือเท่าไหร่ฉันจ่ายให้ทนาย ฉันมาซอยปานนี้นี่ โอ้ ปกติไม่มีใครเข้ามาช่วยนะ ฉันบอกเลย ปกติมันไม่มีใครเข้ามานั่งช่วยกันแบบนี้หรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เรื่องของฉันเลย ก็เป็นเรื่องของฉันพร้อม แต่ฉันก็อยากช่วย ไหนๆ ก็คือ โอเค เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เราเม้นเราสนุกสนาน พอมีปัญหา ฉันก็ยื่นข้อเสนอ ฉันยื่นมือออกไปช่วย แต่บางคนก็ไม่มาเองนั้นฉันก็ช่วยไม่ได้ แต่คนที่มาก็คือ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขามีคนช่วยเหลือ มีคนให้คำแนะนำ เขาก็โล่งใจว่า เออ มีคนให้คำแนะนำนะ มีคนซอยเขา เขาก็ใจชื้นขึ้นมา มาแนะนำว่าต้องทำแบบนี้ แบบนั้น แบบนั้น แบบนี้ เขาก็เลยบ่ย้าน ไม่กลัวอะไรใดๆ คำของไอ้เบาหวาน หรือคำของตำรวจ เขาก็บ่ย้าน แต่ก่อนเขาก็กลัว แต่ก่อนเขาก็กลัวโน่นนี่นะ เขากังวล เขากังวล เพราะเขาไม่รู้กฎหมาย แต่ตอนนี้อ่ะ คนที่ว่าอยู่ในแก๊งเราก็คือแบบ เราก็ให้ความรู้ทางกฎหมาย เขาก็ชื่นใจขึ้น เขาชื่นใจขึ้น แล้วคนที่ฟังฉันนะ ทำเหมือนอย่างที่ฉันแนะนำ จนถึงวันนี้เขายังไม่ได้ยินเรื่องอะไรจากตำรวจเลย ไปรับทราบข้อกล่าวหา ปฏิเสธทุกข้อ ขอสู้ในชั้นศาล ทุกวันนี้คนนั้นเขายังไม่ได้อะไรเลย บ่มีอีหยังเลย แบบ เรื่องไปฮอดไส ไปฟ้องยัง ไปโน่น เงียบ เงียบเลย เงียบปานเป่าสาก นี่คือคนที่ฟังฉันนะ ถ้าวันนั้นเขาเลือกที่จะไปหาเงินแล้วจบ อุ๊ย มันไม่ได้เรียกน้อยนะ มันเรียกหลักแสนเลยนะ แล้วถามว่ามึงขึ้นศาลมึงยังไม่เสียเป็นแสนเลย ขึ้นศาลมึงยังบ่เสียเป็นแสน อันนี้มึงเป็นใคร มึงมาเรียกร้องเขา 500,000 300,000 100,000 แล้วเอาไม่ต่ำกว่าแสน แล้วคนก็หลงเชื่อไปแล่นไปหอบเงินไปให้มัน แล้วสิ่งที่มันบอกคือถ้าไม่เอาเงินมาภายในวันนี้นี้นี้นะ เดี๋ยวจะส่งฟ้องว่าซั่นว่ะ มันทำให้ผู้เสียหายหรือผู้ถูกกล่าวหาน่ะ ร้อนรนใจ ฟ้าว ย้านเจ้าของติดคุก ย้านเจ้าของไปขึ้นศาล เอ้ย หันแออีคุ้งสั่ง นั่นแหละ กลายเป็นทุกข์ใจ เพราะการไปคอมเมนต์ ทุกข์ใจ จังซั่นจังซี้ โอ้ย ฉันละอุตส่าห์สิออกมาซอยแบบ ฉันช่วยแบบไม่ได้กำไรอะไรทั้งนั้น ฉันช่วยเพราะว่าเราลงเรือลำเดียวกัน เลยอยากซอย เลยอยากทำให้มันเสียน้อยที่สุด เฮ็ดให้มันเสียน้อยที่สุด เฮ็ดให้มันแบบว่า ให้พวกคนพวกนั้นน่ะ มันได้รู้ว่าสิ่งที่มันทำอ่ะ มันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่มาเข้าทีมกับเรา ใครที่มาหาเรา ฉันบอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวัง คุณจะบ่ผิดหวังเลย แต่คุณต้องฟังเรานะ คุณต้องทำเหมือนอย่างที่เราบอกนะ ถ้าคุณทำ ฉันบอกเลยว่า คุณผลสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าระบบของศาล ระบบของกฎหมายมันเป็นแบบไหน คุณจะมีประสบการณ์ เวลาที่คุณไปเม้น หรือเวลาที่คุณจะไปขึ้นศาล หรือเวลาที่คุณใช้ชีวิตประจำวันแล้วคุณถูกฟ้องขึ้นมาเนี่ย คุณจะต้องทำตัวแบบไหนอย่างไร อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเขาแคป 300 คน คิดว่านางต้องแคปของเราบ้างแหละ ถูกต้อง เห็นไหมพวกที่ว่าไอ้กระดาษเป็นปึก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 อะ เห็นไหม เขาแคปเตรียมฟ้องอย่าง เขาวางแผน เขาตั้งใจมาก เขาแคปหลักฐานที่จะเอาไปแจ้งความ แล้วคนที่เม้น ประทานโทษนะ ไม่ได้ผิดเลย ไม่เข้าข้อกฎหมายเลย แต่อยากจะให้ตำรวจอะออกหมายเรียก ออกหมายเรียกไปยังผู้ถูกกล่าวหา แล้วผู้ถูกกล่าวหาพอได้รับหมายเรียกแล้วกลัว กลัวต้องไปขึ้นศาล กลัวต้องมีเรื่อง กลัวต้องติดคุก เขาเลยเลือกที่จะจบปัญหาด้วยการจ่ายเงินที่ สน. นี่คือจุดอ่อนของคนที่ไม่รู้กฎหมาย นี่คือจุดอ่อน นี่คือความพลาดของคนที่ไม่ยอมรับการช่วยเหลือ ทั้งๆ ที่เขาก็เห็นฉันโพสต์นะ เขาเห็นฉันโพสต์ในเพจ เขาเห็นฉันโพสต์ในเพจ แล้วเขาพูดว่า โอ้ ฉันก็โพสต์เพราะว่ายอดเอนเกจเท่านั้นแหละ เขาไม่ได้จะมาช่วยอะไรหรอก ก็คุณไม่ได้เข้ามาหาฉันนี่ ฉันจะช่วยคุณได้ยังไง ในเมื่อคุณไม่เข้ามาหาฉัน คุณคิดว่าสิ่งที่ฉันพูดไป มันเป็นเรื่องโกหก มันเป็นการพูดแค่สร้างเอนเกจ มันเป็นการแค่พูดไปเท่านั้นแหละ แสดงว่าคุณก็ไม่ใช่ FC ฉันไง ไม่อยากให้เม้นก็ปิดเม้นซะ เขาอยากให้เม้นค่ะ เขาอยากให้เม้น เขาอยากให้เม้น แต่เวลาเราเม้นเราต้องเม้นอย่างมีสติ ตอนนี้เห็นไหม มันเงียบ มันเลือกที่จะเงียบ เพราะมันจะหาเงินทางนี้ งานวงกะบ่มี งานจ้างกะบ่ค่อยมี งานพรีเซนเตอร์ งานขายของ ของกะขายบ่ค่อยได้ แล้วเงินมันจะเอามาจากไหน เงินมันเอามาจากเพจ จากการด่า จากการคอมเมนต์ แล้วก็เงินมาจากการไลฟ์ขายของบ้าง แต่ของก็ขายไม่ค่อยได้หรอก แล้วที่สำคัญตอนนี้เงินที่มันได้ก็คืออะไร ได้จากการฟ้องเท็จนี่แหละ ได้จากการฟ้องเท็จ ระวังโพสต์ล่อเป้าให้เราไปเม้นด้วยนะคะ ผอ. พูดถูก ใช่ ตอนนี้มันโพสต์ล่อเป้า ผอ. รู้ยังอีสวรรค์จากวงแล้วไม่มีงานจ้าง โอ้ย คนซั่วมันก็อยู่จั่งซั้นละ คนซั่วมันก็ไปไสบ่รอดดอก อีคนนี้มันคนซั่ว มึงทำอะไรชีวิตนี้มึงก็ทำไม่ขึ้นหรอกค่ะ ชีวิตมึงจะมีแต่ความตกต่ำ เจอแต่ความตกต่ำนะ มึงไปไสเฮ็ดหยัง ชีวิตมึงก็บ่มีความเจริญ เพราะมึงเป็นคนตกต่ำ มึงเป็นคนซั่ว จิตใจมึงมันซั่ว เออ ไม่ต้องมาบอกว่ากูเป็นคนชั่วหรอก ถ้าคนชั่วอย่างกูมีชีวิตที่สุขสบายขนาดนี้นะ กูว่ามึงต้องเปลี่ยน mindset นะ เออ หาเงินทางนี้เลี่ยงไปฮ่องกงอยู่เด้อ เสี่ยงไปฮ่องกงอยู่เด้อ เสี่ยงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะยิ่งมันล่อเป้า ศาลเขาจะบอกมองเลยว่า คุณจงใจที่จะล่อเป้าให้คนน่ะ ไปเม้นด่าคุณแล้วคุณน่ะเอามาฟ้อง เออ คุณจงใจ ศาลเขาไม่ได้แบบว่า คือศาลส่วนมากเขาจะมองความตั้งใจของเรา ว่าคุณมีเจตนาอีหยัง คุณมีเจตนาอะไรเหรอ เอาจริงๆ เรื่องของมันเนี่ย ฉันสามารถโพสต์ออกชื่ออะไรได้หมดเลยนะ ถ้าฉันจะเฮ็ดนะ ถ้าฉันจะทำ ฉันสามารถออกชื่ออะไรได้หมดเลย แต่ที่ฉันไม่ออกชื่อเพราะอะไร เพราะคนมาเม้น เดี๋ยวโดนเขาฟ้อง คนมาเม้นเดี๋ยวสิโดนเขาฟ้อง แต่ฉันน่ะ เป็นผู้เผยแพร่น่ะ ฉันสามารถสู้ทางด้านกฎหมายได้ เพราะในประมวลกฎหมายอะทุกคนมันจะมีอยู่ว่า เวลาที่เราเอาใคร สมมุติว่าฉันเอาเรื่องอีเบาหวานมาโพสต์ในเพจของฉันใช่ไหม ถ้าอีเบาหวานมันฟ้องฉันข้อหาหมิ่นประมาท ฉันสามารถสู้ในศาลได้ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปเนี่ย เป็นการช่วยเผยแพร่และปกป้องผู้คนในสังคม เป็นการช่วยเหลือสังคมไม่ให้หลงเชื่อและเป็นเหยื่อของไอ้เบาหวาน ฉันสู้ข้อหานี้ได้ เพราะมันมีผลประโยชน์ต่อคนอีกหลายๆ คน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันฟ้องมามันก็ยกฟ้อง แค่นั้นเลย มันสู้ได้ แต่คือเอาจริงๆ เนี่ย มัน เวลามีคนเอาอะไรไปแขวนลงเนี่ย ตอนนี้มันไล่แคปหมด มันไล่แคปเบิด เพราะมันจะเอาไปแจ้งความทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกคนบอกเลยว่าถ้าใครได้หมายศาลกรุณาปฏิเสธอย่างเดียว แต่คุณต้องไปรับทราบข้อกล่าวหานะ คุณโทรไปเลย โทรไปหาอีพวกร้อยเวรเลย บอก ถ้าสมมุติว่าวันที่แจ้งอะ เราไม่ว่าง เราต้องโทรไปเลื่อน เราโทรไปเลื่อนได้ เราโทรไปเลื่อนได้ แล้วก็ ไปสถานีตำรวจ เวลาเขาถามอะไร พวกเนี้ยมันจะถามวนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ถามให้เราแบบโน่นนี่นั่น พูดอย่างเดียวเลยว่า ขอสู้ในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ ขอสู้ในชั้นศาลเท่านั้น ห้ามเซ็นเอกสาร ห้ามเซ็นเอกสารใดๆทั้งนั้น ห้ามปั๊มลายนิ้วมือใดๆทั้งนั้น ห้ามนะคะ ห้าม แค่นั้นเลย มันจะโทรมาไกล่เกลี่ย 100,000 500,000 ล้านหนึ่ง เรื่องของมัน เรื่องของมัน ไม่ต้องไปกลัว เวลามันบอกว่าเนี่ยเขาจะส่งฟ้องศาล กูขอสู้ในชั้นศาลค่ะ พูดไปเลย ไม่ต้องไปกลัว เพราะในสิ่งที่มันฟ้องน่ะ ยังไม่รู้เลยว่าผิดหรือไม่ผิด สู้ในชั้นศาล ไม่ต้องมีเงินเยอะก็สู้ได้ ไปสาบานกับศาลก็ได้ ไม่ต้องมีเงินประกันตัวเลย ไปสาบานกับศาล ก็แค่นั้นแหละ ทำคลิปขั้นตอนเลย ผอ. สงสารคนที่โดน แล้วคนที่โดนบางคนก็ดื้อด้วยนะ บอกไม่ฟัง บางเพจแปลกๆ ไม่ใช่อวตาร แต่ทำไมกล้าโพสต์ด่ามาลีตรงๆ แรงๆ เหมือนล่อเป้าให้คนเข้าไปเม้นด่า ระวังด้วยนะคะ ใช่ เวลาที่เราเข้าไปเม้นด่า ต้องไปเม้นด่าแบบมีสตินะแม่นะ เวลาพิมพ์แล้วเฮาลงท้ายนำ เวลาพิมพ์แล้วเฮาลงท้ายนำเด้อ ลงท้าย ฉันบอกตลอดเลย ลงท้ายเนี่ยบอก อู้ อีป้าข้างบ้าน อีนี่มันร้าย อีนี่มันแสบ คือลงท้ายเวลาข้อความอะ คือเราต้องพิมพ์แบบมีสตินะแม่ เพราะเวลาที่ไปอยู่ต่อหน้าศาลน่ะ คือแบบ เวลานั้นน่ะ ศาลเขาจะดูข้อความ พอเขาดูข้อความเสร็จน่ะ เขาจะพูดเลยนะ ขอบคุณของขวัญนะคะ ว่าแบบ เนี่ย เขาพูดถึงป้าข้างบ้าน เขาไม่ได้พูดถึงอีนี่ หรือเขาพูดถึงอีมาลี คุณคืออีมาลีเหรอ อะไรแบบเนี้ย คือมันก็แบบว่าเป็นการเลี่ยง เพราะไปถึงศาลน่ะ มันกว่าที่มันจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทตอนเนี้ย คือมันไม่ได้หมิ่นง่ายๆนะแม่ มันไม่ได้หมิ่นกันง่ายๆนะ ต้องใช้องค์ประกอบเยอะอยู่ ทำคลิปขั้นตอนเลย ผอ. สงสารคนที่โดน คิดว่านางไปเป็นแอดมินเพจตอนนั้น มันจะไปรักได้ยังไง ผบ. เกลียดอย่างขี้ แม่ก็ถามได้ ผอ. ผมเจ้าคือสวยแท้ ขอบคุณค่ะ จริงๆ บางคนตาสีตาสากลัวจนทำอะไรไม่ถูก จนต้องยอม เออ นั่นแหละ ผอ.แม่ถามหน่อย ผยบ. ยังรักอยู่ไหม ถ้าเลิกกับไอ้ลิงอย่าดราม่าแม่นะ แม่เป็น FC ผยบ. เขาไม่รักค่ะ เขาเกลียดค่ะ เขาเกลียดเหมือนขี้ค่ะแม่ เขาเกลียดเหมือนขี้เนาะ เขาเกลียดเหมือนขี้อะแม่ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาไม่ได้รักหรอก แต่ว่ามันยังมีพันธะต่อกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีลูกด้วยกัน ก็แค่นั้นแหละ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ คุณแม่รจนาค่ะ